สวัสดีครับพี่น้องปองป่ายสุภูสุคนครับ สวัสดี เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าสบายดีทั้งต่างประเทศ สบายดีฟังทรายพร้อมครับ มื้อนี้มาฮอดจอดถึงแล้วกับสนามวัดบ้านดงเมืองกุมภวาปีอุดรธานี อุดรมักมวนพี่น้องอุดรมักเมาเบิ่งอีเมียข่อยว่านั่งปูสาดหมอลำมาทันมาฮอดบ่าวนนท์มาฮอดก่อนครับบ่าวนนท์มากับรถบัสหมอลำ กับอาจารย์นักดนตรีครับ วันนี้เบิ่งฟรีสอดแจงมีซ้อแอนอรดีมาพร้อม เต็มวงเต็มโชว์เต็มระบบมาก่อนนางหนามาซานางหลังสนามหมองนี้สิลูกเป็นไฟพี่น้อง แชร์เร็วๆ แม่สวัสดีครับ มาแต่ใส่แม่ เจ้าคือคักแท้ เจ้าคือมาผูกคอนมูแท้
อยู่
มาแต่ใส่
อยู่ดงเมืองนี่แหละค่ะ
บ้านดงเมืองนี่ติอันงานอีหยังนี่แม่
งานแจกข้าวบ่ได้ยินข่าวว่าไง
โอ้งานบุญแจกเขา
จ้า
ป้าเจ้าภาพคือใจปอดแท้จ้างหัวหน้าบอยกับซ้อแอนอรดีมา
จ้า
บุญแจกเขาป้าด
บ้านเพิ่นอยู่ดอนแก้วพุ่นเด้
โอ้บ้านเพิ่นอยู่ดงแก้ว
จ้าดอนแก้วพุ่นเมือง
โอ้ดอนแก้ว
แต่ว่าเพิ่นขอสถานที่วัดซื่อ
โอ้บ่แม่นบ่แม่นงานบุญประจำปีบุญบ้านเฮาคือบุญบุญพระเวทเดือนสี่พุ่นเนาะแม่
บ่ จ้าจ้า
อันนี้บุญแจกเขาเบิ่งฟรี
จ้า
เบิ่งแม่ค้าพี่น้อง อุดรแม่ค้าอุดรบ่มีแล้วกลุ่มเพราะว่าเบิ่งเป็นปราสาทแล้ว ตลาดกลุ่มเพราะว่า ป้า ดพี่น้อง เบิ่งฟรี บอกกันบอกกันเร็วๆ เบิ่งฟรีเด้อมื้อนี้ สวัสดีจ้าลูกนอนมาก่อนจากบาทนะครับฮอดแล้วอุดรครับ สวัสดีแม่ไอรินครับ ป้าเจ้าโอ้ยเนาะ จะบ่เหยียบข่อย โพด พูน รถพระมาฮอดแล้วรถครูบาอาจารย์มาฮอดแล้วพี่น้องนะครับ แล้วก็มีรถอย่างอีกโอ้เครื่องเสียงมาแล้ว มาแล้วมาแล้วมื้อนี้เอาเต็มวงเต็มโชว์เต็มระบบนะครับ ที่สนามวัดบ้านดงเมืองบ่เป็นงานบุญประจำปีเด้อพี่น้องเป็นบุญแจกเขา หาผู้เฒ่าผู้ล้มเสียหายผู้ตายเสียจาก สวัสดีบ่าวนนท์เพิ่งตื่นแม่เอสวัสดีแม่เอบัวเรียนครับ สวัสดีพี่หนิงครับ สวัสดีแม่ฉลองครับ สวัสดีแม่น้องปาวานครับ สวัสดีลพบุรี สวัสดี อ่าภาคใต้ครับ ฮอดหน้างานแล้วฮอดหน้างานแล้ว แชร์ครับพี่น้องเบิงฟรีเจ้าคืนเบิงเอาเจ้าภาพ สวัสดีแม่บุญศิลป์ครับแม่เชียนแม่เชียงวิติชัยด้วยนะครับ มื้อนี้ฟังซ้ายสิมาหลายว่าสันพี่น้อง สวัสดีแม่เครือวันด้วยนะครับหมองกกตาลหมองเกาเด้อพี่น้องกับสนามตรงนี้บ่แม่นงานบุญประจำปีครับ บุญพระเวทเพิ่นเป็นบุญเดือนสี่เนาะแต่มื้อนี้เป็นบุญแจกเขา หาผู้เฒ่าเพิ่นวัดบ้านเพิ่นอยู่พูนเพิ่นว่าอยู่ ทั้งพุ่นล่ะบ่นุ่นก็บ่ฮู้ดอกไปถามอีแม่มาแล้วอีแม่ย่านบ่บ่ได้เบิ่งเพิ่นมาปูสาดก่อนหมู่เลยเอ้า